นั่งลงครับ คุณผลิตนั่งลง ผมจะขอมติแล้วครับผมจะขอมติแล้วนะครับ ผมจะขอมติแล้วนะครับเพราะว่าพูดไปพาดพิงมานะครับคือมติจะเอาอย่างนี้นะครับว่า
ท่านประธานผมขอประท้วงท่านประธานครับ
คุณประท้วงผมเรื่องอะไรผมทำผิดบังคับข้อไหนเอาเลยเอาเลยมา ผมทำผิดบังคับข้อไหนครับเอาบอกเลยเดี๋ยวให้เขาฟังฟังฟังประกาศวุฒิก่อนผมทำผิดบังคับข้อไหนครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ ผมกรวุฒิ พิพัฒน์สกุลนะครับผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนผมขอประท้วงนั้นท่านประธานตามข้อเก้านะครับท่านประธานเนี่ยท่านสังเกตนะครับท่านประธานให้สิทธิ์ฝั่งรัฐบาลเนี่ยสองสามคนก่อนที่จะมาฝั่งนี้หนึ่งคน
ครับ ครับ
และท่านชัยชนะขออภัยที่เอ่ยนามครับจะใช้สิทธิ์พาดพิงก็ได้ท่านไม่ได้ถูกพาดพิงโดยตรงก็ลุกขึ้นใช้สิทธิ์พาดพิงแต่พอท่านพริษฐ์ถูกเอ่ยชื่อโดยตรงท่านประธานกลับปิดไมค์ท่านพริษฐ์ ท่านประธานมีหน้าที่ควบคุมการประชุมนะครับ
เอาเอาครับโอเคครับ
และท่านชัยชนะเนี่ยพูดสิ่งที่ไม่เป็นจริงที่ท่านพริษฐ์ไม่ได้พูดเลยด้วยซ้ำ
ผมผมขอเขายึดนั่งลงแล้ว
ชนะถอนด้วยนะครับ
ครับ พอๆกันครับขอขอคุณอานั่งลงครับ ถ้าไม่งั้นผมก็ ขอขอขอความกรุณาได้ไหมขอให้รักษาความสงบเอาละจะบอกว่าผมผิดก็โอเคนะผมขออภัยด้วยขออภัยด้วยคุณผลิตพรนะครับนะผมขออภัยด้วยเพื่อให้การประชุมดำเนินไปต่อไปได้ครับนะครับ ครับต่อไปนี้ก็จะการลงมตินะครับ
ท่านประธานครับ ต้องขออนุญาตจริงๆครับท่านประธานผมต้องขออนุญาตประท้วงท่านประธาน
ผมไม่เอาแล้วครับ ไม่งั้นไม่จบ คุณ ต้องการยังไงต้องการให้ที่ประชุมลงมติไม่ได้ครับผม ผมบอกแล้วผมดำเนินการตามข้อบังคับ คุณรังสิมันครับขอร้องเลยนะครับ คุณผมจะซ้ำประเด็น ผมไม่อนุญาต ผมไม่อนุญาตครับ
ข้อบังคับครับเป็นไปตามข้อบังคับ
ผมจะไป เจ้าหน้าที่เข้ามา เจ้าหน้าที่เข้ามาครับ ผมรู้ความประสงค์ของคุณเป็นยังไง
ประชาชนเจ็บตายพูดไม่ได้
คุณจะทำยังไงก็ทำไป ครับเจ้าหน้าที่เข้ามาครับ บ้านเมืองเราอยู่โดยไม่มีข้อบังกฎเกณฑ์อะไรต้องการจะเอาได้ดังใจมันไม่ได้ดังใจนะครับต้องถอยคนละก้าว เจ้าหน้าที่เข้ามาครับ อะไรกันเจ้าหน้าที่เข้ามาครับ ขอความกรุณานั่งลง ลงมติ ก็ได้ทั้งคู่นั่นแหละครับ
ท่านประธานครับ
คุณคุณจะเอายังไงล่ะอ่ะผมให้คุณรังสิมันเอ่อ พูดเต็มที่คนเดียวก็พอนะ รับปากได้ไหม
ท่านประธานครับสั้นๆครับท่านประธานผมแค่จะใช้สิทธิพาดพิงแต่ท่านประธานไม่ได้ให้ใช้ผมใช้สิทธิพาดพิงเท่านั้นเลยครับไม่มีการเพิ่มเติมอะไรนะครับเดี๋ยวจะเดินหน้าลงมติแล้ว
ถ้าจะมาพูดเพื่อสร้างความวุ่นวายให้ประท้วงประมาณผมไม่ยอมเด็ดขาดครับ
และผู้เข้าร่วมชี้แจงนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับ ครับท่านผู้นำฝ่ายค้านว่าไงครับ
ผม ครับผมผมขอเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาตามข้อบังคับข้อที่ห้าสิบสี่วงเล็บหนึ่งครับ เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณามาตรการในการจัดการผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวอย่างเป็นระบบเพื่อเสนอให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการต่อไปขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมี ผู้เสนอญัตติ ด่วนนะครับ ท่านอนุสรณ์ เดี๋ยวให้ผมมีผู้รับรองถูกต้องนะครับท่านอนุสรณ์ต่อ
ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ขอเสนอญัตติเปลี่ยนระเบียบวาระการประชุม โดยขอนำเรื่องดังต่อไปนี้ ขึ้นมาพิจารณาก่อนระเบียบวาระที่สี่ เรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วตามลำดับดังนี้ หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ ตามระเบียบวาระเรื่องด่วนที่สิบห้า ของการประชุมครั้งที่ยี่สิบเก้าเป็นพิเศษ สอง ร่างพระราชบัญญัติตามระเบียบวาระของการประชุมครั้งที่ยี่สิบแปดดังนี้ สองจุดหนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขพศ ซึ่งนายวิชัยสุดสวัสดิ์ กับคณะเป็นผู้เสนอตามระเบียบวาระที่ ห้าจุดหนึ่งสอง สองจุดสอง ร่างพระราชบัญญัติสร้างเสริมสังคมสันติสุขพศ ซึ่งนายปรีดาบุญเพลิงกับคณะเป็นผู้เสนอ ตามระเบียบวาระที่ ห้าจุดแปด สองจุดสาม ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่บุคคล ซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองพศ ซึ่งนายชัยธวัฒน์ตุลาธนกับคณะเป็นผู้เสนอตามระเบียบวาระที่ ห้าจุดสี่ สองจุดสี่ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมประชาชนพศ
ท่านประธานครับ
ซึ่งนางสาวภูนสุขภูนสุขเจริญ
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
กับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งจำนวน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนเป็นผู้เสนอระเบียบวาระที่
ท่านประธานครับผมประท้วงครับ
ห้าจุดสองแปด โดยให้มีผลในการประชุมครั้งต่อไป
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
ขอผู้รับรองครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ
มีผู้รับรองถูกต้องฮะท่าน ผู้ประท้วง
ครับเรียนท่านประธานครับผมชุติพงศ์วิปิญโยครับพรรคประชาชนครับขอประท้วงท่านประธานครับข้อเก้าให้ควบคุมการประชุมเมื่อสักครู่ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้เสนอญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องแผ่นดินไหวมีผู้รับรองถูกต้อง ทางพรรคเพื่อไทยได้มีการเสนอญัตติแทรกเข้ามา อันนี้ผมว่าไม่น่าจะถูกต้องเป็นการเสนอญัตติที่ไม่ชอบครับท่านประธานขอให้ท่านประธานวินิจฉัยครับ
คือตามข้อบังคับข้อห้าสิบสี่นะครับ ญัตติต่อไปนี้ไม่ต้องเสนอ ล่วงหน้า ซึ่ง ทั้งสองท่านนะครับก็ได้ทำตามข้อบังคับ ของท่านผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยทำตามวงเล็บหนึ่งคือเป็นพิจารณาเป็นเรื่องด่วน ส่วนทางท่านอนุสรณ์ก็ตามข้อบังคับเช่นเดียวกันคือขอเปลี่ยนระเบียบวาระการประชุมซึ่งเมื่อสักครู่นี้ได้เสนอมา สี่ ห้า สี่ ห้า ร่างนะครับก็ถูกข้อบังคับทั้งคู่ทีนี้นั่นหมายความว่าเรามีสองญัตติ นี้พูดคุยเจรจาหารือกันก่อนได้ไหมครับ
ครับท่านประธานครับขออนุญาตหารือแล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้น ครับเรียนท่านประธานครับผมชุติพงศ์วิริยพิญโยครับพรรคประชาชนจังหวัดระยองคือเมื่อมีการเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาไปแล้วหนึ่งญัตติญัตติที่สองเนี่ยเป็นญัตติคนละลักษณะกัน แล้วเท่าที่ผมเห็นในใบลงชื่อหน้าบัลลังก์เนี่ยญัตติและผู้เสนอญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยเท่าที่ทราบก็มีทางทางฝ่ายค้านและพรรคฝ่ายรัฐบาลเพราะญัตติเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจและทุกคนต้องการจะรับทราบข้อมูลรวมถึงเสนอข้อเสนอแนะต่อรัฐบาล คำถามคือทำไมต้องมีการเร่งรัดพยายามจะรัดเอาเรื่อง Entertainment Complex ขึ้นมาณเวลานี้ดังนั้นเนี่ยเรื่องการเสนอซ้อนญัตติหรือไม่เนี่ยผมว่าท่านประธานอาจจะต้องวินิจฉัยแต่ถ้าท่านประธานวินิจฉัยว่าเป็นการเสนอญัตติโดยชอบแล้วคำถามคือจะพิจารณาอย่างไรเพราะท่านผู้นำฝ่ายค้านเสนอก่อนและมีผู้รับรองแล้วและผู้เสนอญัตติอื่นๆที่เกี่ยวข้องในทำนองเดียวกันจะทำอย่างไรยังไงเรื่องนี้ผมว่าก็ต้องหารือนะครับเพราะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะวินิจฉัยกันยังไงครับจะทำยังไงกันต่อดีครับ
ผมผมถึงได้บอกไงครับ ว่าก็ เป็นไปตามข้อบังคับทั้งคู่ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเจรจากัน นะครับก็ลองฝากเจรจากันสักครู่ไหมครับ ท่านผู้นำฝ่ายค้านเชิญฮะ
ขอบคุณท่านประธานครับผมขออนุญาตหารือท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับผมเข้าใจดีว่าตามข้อวินิจฉัยของท่านประธานที่บอกว่าเพื่อนสมาชิกได้เสนอญัตติตามข้อบังคับถูกต้องครับเป็นไปตามข้อบังคับแต่ว่าโดยตามหลักการครับท่านประธานการที่เราจะมีญัตตินะครับถ้าเป็นเรื่องเดียวกันแต่มีความเห็นต่าง ท่านประธานสามารถที่จะมัดรวมเพื่อที่จะมาลงคะแนนเสียงในการโหวตคนละเรื่องกันได้แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้ลุกขึ้นเสนอญัตติในการขอเปลี่ยนระเบียบวาระเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเป็นไปตามข้อบังคับที่เขามีสิทธิ์ในการเสนอแต่ว่าเป็นคนละเรื่องกับที่ทางผมได้เสนอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามกระบวนการที่ถูกต้องในสภานะครับหารือท่านประธานเนี่ยผมเข้าใจว่าควรจะต้องมีการวินิจฉัยก่อนว่าจากสภานะครับมีมติในสภาก่อนว่าสภาจะอนุมัตินะครับให้มีการพิจารณาวาระด่วนในเรื่องของเหตุแผ่นดินไหวในวันนี้ก่อนหรือไม่นะก่อนที่จะไปทำในเรื่องอื่นๆได้ไม่งั้นก็จะเป็นการเสนอญัตติซ้อนญัตติครับขอบคุณครับ
ทางนี้บ้างครับท่านณัฐกรนะ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมอรรถกรศิริลัทธยากรสสจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคกล้าธรรม ในซีกพรรคร่วมรัฐบาล ผมขออนุญาตเรียนหารือท่านประธานอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ในสภานี้เรารู้ ว่าฝ่ายรัฐบาลจะเสนออะไร ฝ่ายค้านจะเสนออะไร นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้นำฝ่ายค้านที่ท่านตั้งใจจะเสนอยติด่วน ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็ทราบกันดีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ฝ่ายรัฐบาล ผมเชื่อว่าเขาก็คุยกันแล้วครับผมไม่ได้เป็นวิปผมไม่ทราบแต่ผมก็ติดตามอยู่ เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยถ้าฝ่ายรัฐบาลเขาเสนอเลื่อนกฎหมายเนี่ย พอเลื่อนเสร็จปุ๊บ ญัตติด่วนของ ท่านผู้นำฝ่ายค้านก็สามารถพิจารณาต่อได้ ผมเชื่อว่าทั้งทั้งสองฝั่งเนี่ยถอยกันคนละก้าววันนี้มันก็ไปต่อได้ครับ แค่นั้นเองครับผมว่ามันมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่สลับซับซ้อนอะไรเลยครับ ก็เลยกราบเรียนท่านประธานว่าจริงๆเรื่องจริงๆมันเป็นอย่างนี้ นะครับ ผมเชื่อว่าทั้งสองฝั่งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ใช้เวลาพูดคุยเรื่องนี้มาพอสมควรแล้วนะครับเราทั้งคู่เราก็รู้ดีว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นนะครับจึงนำเรียนท่านประธานครับเพราะว่าอยากจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยให้มันไปตามประสงค์ของทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลครับขอบพระคุณครับ
ผมถึงได้บอกกับท่านสมาชิกเมื่อสักครู่นะฮะ ว่าให้ลองเจรจากันดู นะครับท่าน รังสิมันครับแล้วเมื่อสักครู่คุณหมอชลน่านท่านรังสิมันก่อนครับเชิญนะ
ครับเรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน เอ่อเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเสนอญัตตินะครับเป็นคนแรก นะครับก่อนที่จะมีการขอให้มีการเปลี่ยนระเบียบวาระ ผมคิดว่าโดยหลักการก็คือว่ามันไม่สามารถที่จะทำสองสิ่งนี้ไปพร้อมกันได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องถามตั้งแต่ญัตติแรกที่มีการเสนอเข้าสู่สภาแห่งนี้ ว่าตกลงแล้วเนี่ยสภาแห่งนี้เห็นด้วยหรือไม่นะครับถ้าไม่มีผู้ใดคัดค้านเราก็จะได้พิจารณาญัตติด่วนด้วยวาจาที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้เสนอนั่นก็คือเรื่องของแผ่นดินไหว แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้ใดคัดค้านสภาแห่งนี้ไม่เห็นชอบให้มีการพิจารณาในญัตติที่ผู้นำฝ่ายค้านได้เสนอเราก็ถึงจะไปพิจารณาในส่วนของญัตติที่สองที่มีการเสนอตามลำดับนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงระเบียบวาระ เราก็จะต้องมีการถามครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนระเบียบวาระดังกล่าวผมคิดว่าลำดับมันเป็นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยอยากให้พิจารณาตามลำดับนะครับเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่ต้องต้องพูดคุยครับ ทางพรรคฝ่ายค้านเราเห็นตรงกันแล้วนะครับว่าเรื่องแผ่นดินไหวในเวลานี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดดังนั้นเนี่ยเราขอยืนยันนะครับว่าให้พิจารณาตามลำดับที่ได้มีการเสนอนั่นก็คือพิจารณาในญัตติที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านเสนอก่อนขอบคุณครับท่านประธานครับ
ประธานครับ
คุณหมอครับเชิญฮะ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน ต่อกรณีที่มีเพื่อนสมาชิกเสนอยติ เป็นยติด่วนด้วยวาจานะครับหนึ่งยติแล้วก็เสนอยติ โดยวาจาเพื่อเลื่อนระเบียบวาระซึ่งเป็นไปตามข้อบังคับข้อห้าสิบสี่ ประเด็นนี้ท่านท่านประธานได้กรุณาวิจัย ชอบแล้วด้วยข้อบังคับ ก็เป็นเรื่องของสภาจะพิจารณาว่า จะเห็นชอบให้กับ การพิจารณายติใด นะครับ ตามลำดับไปหรือก่อนหลังยังไง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นหน้าที่ของท่านประธาน และก็สภาแห่งนี้จะช่วยกัน ผมเองก็แปลกใจนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย มีการพูดคุยกันมาแล้ว เกี่ยวกับเรื่องยติด่วนด้วยวาจา เกี่ยวกับเรื่องปัญหาแผ่นดินไหวความเสียหายที่เกิดขึ้น มีการพูดคุยกันแล้ว แล้วสภาแห่งนี้วันนี้ก็ตั้งใจนะครับที่จะ มาพิจารณาเรื่องนี้กัน ทางซีกนี้ก็เตรียมที่เสนอยติด่วนด้วยวาจาเรื่องของ ความเสียหายที่เกิดจากแผ่นดินไหว ซีกผู้นำฝ่ายค้านก็เสนอเรื่องของยติด่วนด้วยวาจาเรื่องแผ่นดินไหว มันมีการพูดคุยกันไปแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะ หาทางออกได้ โดยสภาพข้อที่จริงที่เป็นอยู่ขณะนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่ยติด่วนด้วยวาจา เรื่องแผ่นดินไหวหรือเรื่องตึกถล่มไปแล้วเนี่ย ใช้เวลาอภิปรายเนี่ยผมเชื่อว่าสมาชิกสภาแห่งนี้สนใจเยอะมาก นะครับ วันนี้อาจจะต้องใช้เวลาเยอะมาก แต่ขณะนี้พวกเรากำลังพร้อมมาอยู่ณตรงนี้เนี่ยยติด่วน เลื่อนระเบียบวาระนะครับ มันเป็นยติเพื่อเลื่อนเพื่อไปพิจารณาในสัปดาห์ต่อไป ไม่ได้หมายความมาเลื่อนมาพิจารณาในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสภาแห่งนี้เนี่ยถ้าดูตามข้อที่จริงผมอยากจะร้องขอท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก เรามาให้ความเห็นชอบยติเลื่อนระเบียบวาระก่อน หลังจากนั้นก็เข้าสู่การพิจารณายติด่วนด้วยวาจา ทั้งสองยติที่กำลังจะเสนอ สภาแห่งนี้ก็จะไปได้ไปอย่าง ไป ทำหน้าที่อย่างสวยงาม นะครับ ตามสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาต้องการติดตามอยู่ถ้ามาแย่งชิงกันจังหวะอย่างนี้ไม่จบครับ มันไม่จบจริงๆ อาศัยจังหวะขึ้นแล้วก็ซีกนี้จะต้องยอม ถ้าไม่ยอมประชาชนด่าว่าคุณไม่เห็นความสำคัญของแผ่นดินไหว มันเป็นวิธีการที่ผมเชื่อว่า มันไม่สง่างามไม่เหมาะสมหรอกครับ ความจำเป็นของซีกรัฐบาลที่จะเอากฎหมายเชิงนโยบายเข้าก็เป็นซีกของเสียงข้างมาก ถ้าอย่างนั้นเนี่ยโหวตครับท่านประธานครับโหวตว่าจะเอาเรื่องใดก่อนเนี่ย ก็เป็นมติสภาตัดสินไป มีเสนอสองยติเห็นชอบว่าจะเอายติไหนขึ้นก่อน ท่านประธานถามเลยครับ ถ้าจะเอายติด่วนด้วยวาจาก็เห็นชอบก็โหวตถ้าชนะเอาเลยครับแต่ถ้าซีกนี้ชนะก็เอาเรื่องนี้มาโหวตก่อน ก็จบไปแค่เรียงลำดับครับท่านประธานครับจัดลำดับครับ ในสภาแห่งนี้เนี่ยไม่มีใครถูกที่สุดหรอกครับเสียงข้างมากครับถูกที่สุดขอบพระคุณท่านประธาน
ขอบคุณคุณหมอชลน่านครับทางฝ่ายค้านบ้างครับ ท่าน ประธานวิปครับเชิญนะท่านประกรณ์วุฒิ
ขอบคุณท่านประธานครับผมประกรณ์วุฒิ อุดมวิปัสสกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ผมคิดว่าท่านรังสิมันต์ได้พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าท่านผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยได้เสนอยติด่วนด้วยวาจาแล้วก็มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ทางฝั่งทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยก็ได้เสนอยติในการขอเปลี่ยนระเบียบวาระการประชุมในภายหลังและมีผู้รับรองถูกต้องนะครับผมว่าเราก็คงจะต้องยืนยันนะครับว่าทำไปตามขั้นตอนนะครับว่าผู้ที่เสนอก่อนก็ควรจะได้พิจารณายติก่อนนะครับผมเข้าใจดีครับแล้วก็จริงๆก็เป็นไปตามที่ท่านคุณหมอชลน่านพูดนะครับว่ายติด่วนแผ่นดินไหวเนี่ยคงจะมีผู้สนใจอภิปรายจำนวนมากนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าแล้วถ้ามันมากแล้วมันจะทำไมครับ ผมก็อยู่เนี่ยครับสองทุ่มสามทุ่มก็อยู่หรือว่าจะยอมรับว่าสองสามทุ่มฝั่งนั้นไม่มีคนอยู่ลงมติกันแล้ว พูดกันมาตรงๆเลยก็ได้ครับว่าคุมองค์ประชุมจนถึงสองสามทุ่ม แล้วค่อยมาเลื่อนระเบียบวาระกันไม่ได้ ในเมื่อตอนนี้ขั้นตอน ผู้นำผู้นำฝ่ายค้านเป็นผู้เสนอยติก่อน ฝ่ายรัฐบาลเป็นผู้เสนอยติตามขึ้นมาทีหลัง แล้วผมกังวลนะครับท่านประธานถ้าเราจะมาโหวตกันว่าเอาอะไรก่อนหลังเนี่ยเราเราลองวินิจฉัยข้อห้าสิบห้าหน่อยไหมครับ ว่าตกลงแล้วอันนี้มันจะกลายเป็นยติซ้อนยติหรือไม่แล้วมันอาจจะมีผลทำให้ยติของท่านผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยตกไปหรือไม่หากแพ้การลงมตินะครับแล้วก็ทิ้งท้ายที่สุดนะครับ ผมว่าความคิดที่บอกว่าเสียงข้างมากถูกต้องที่สุดเนี่ยมันอันตรายกับประชาธิปไตยอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า